สวัสดีครับ กระผมนายกิตธนพลรัตนบำรุงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สัมภาษณ์ในการเรียนรู้การอ่านจับใจความสำคัญโดยการใช้เทคนิคบันได6ขั้นของเด็กชายนุชิตบินรวดเร็ว กับผมขออนุญาตแนะนำเด็กชายนุชิตบินรวดเร็วอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ
คุณนุชิตครับคุณนุชิตมีความรู้สึกยังไงฮะที่ได้เรียนรู้ เทคนิคบันได6ขั้นนี้ครับ
ครับ จากที่คุณครูนะครับได้นำทักษะเทคนิคบันได 6 ขั้นนะครับ มาพัฒนาให้กับผมนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจนะครับ และสามารถจับประเด็นใจความสำคัญได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อ่านเนื้อเรื่องแล้วมีความเข้าใจนะครับ และสามารถบอกได้ว่าใจความสำคัญของเรื่องนั้นๆ คืออะไรนะครับ และมีความสนุกสนานในการอ่านมากยิ่งขึ้นครับ
คุณนุชิตครับแล้วในบันได6ขั้นนี้คุณนุชิตคิดว่าบันไดขั้นไหนมีความรู้สึกว่ายากมากครับ
ครับ ผมมีความรู้สึกว่าบันไดขั้นที่1นะครับมีความยากนะครับ เพราะต้องหาคำตอบ 5W1H นะครับ แต่ผมได้ทำกิจกรรมจากนิทาน ผมจึงสามารถทำได้ครับ
บันไดขั้นไหนที่คุณนุชิตคิดว่าตัวเองชื่นชอบและทำความเข้าใจง่ายมากครับ
ครับ ผมคิดว่าบันไดขั้นที่2ครับ เพราะหาคำตอบคือคำสำคัญคำที่ซ้ำๆกัน ง่ายและเข้าใจครับ
คุณนุชิตรู้สึกยังไงครับกับการสอนของคุณครูนะครับที่ได้มีการเรียนรู้การอ่านจับใจความสำคัญนะครับโดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นคุณนุชิตรู้สึกยังไงครับ
ครับ ผมมีความเข้าใจนะครับ และผมนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมการอ่านข่าว บทความ และการอ่านเนื้อเพลงนะครับ ซึ่งคุณครูได้ฝึกสอนนะครับ และผมก็ได้ไปฝึกและทบทวนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายครับ
ครับขอบคุณนุชิตมากครับ
ขอบคุณครับ